สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้พบกันในรายการพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับผม วันนี้ผมได้นำพระบ้านและก็เครื่องรางราคาแบ่งปันนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการนะครับผมหากพี่ๆท่านใดชมและชอบใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ กติกาเหมือนเดิมนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจปิดเช่าบูชาพระเครื่องรายการใดนะให้แจ้งเป็นหมายเลขนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็น อี พี นะครับเนาะ ใน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบสาม นะครับผม ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้นะครับผมจะลงให้ทุกๆเช้าเวลา หกโมงเช้านะครับพี่ๆมีมาแบ่งปันด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการนะครับผมลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมจะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งได้เลยนะครับผมในรายการที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมพระยี่สิบห้าศตวรรษนั่นเองนะครับผม นี่นะผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ในรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมผมขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะสี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการที่หนึ่งนี้นะครับเนาะ พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ สวยเดิมเลยครับเนาะ พี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สองนะครับเนาะ ในรายการที่สองนั้นก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผม เป็นกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จในรายการที่สองนี้ผมแบ่งปันให้ราคา ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะผมแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ผมพระสมเด็จนะผมอยู่ในเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาแบบนี้เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะ พี่ๆท่านใดชอบพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ จะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม รับประกันพี่ทุกท่านเลยนะครับผมจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีผิดพลาดจากนี้นะครับผม สวยเดิมเลยนะครับเนาะ ในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมในรายการที่สามนี่ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะสภาพเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม สภาพสวยเก่าเดิมเลยนะครับ ถูกใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผม จะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เหรียญพระพุทธโสธรในรายการที่สามนี้นะครับเนาะอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็แจ้งเป็น อี พี นะครับผมใน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่แปดสิบสามนะครับเนาะพี่ๆ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่นะครับผมในรายการที่สี่นี้ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะผมพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการที่ผมขอแบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะผมแบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วมวลสารเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม สวยเก่าเดิมเลยนะครับผม พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถใช้แอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับผม อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็แจ้งเป็น อี พี นะครับผมก็จะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมแต่ละรายการนะผมทุกรายการมีรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมในรายการที่ห้านี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ พร้อมรอยจานหลวงพ่อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับเนาะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อคูณนะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผมหากถูกใจจริงๆค่อยแจ้งว่าปิดนะครับผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับเนาะ พี่ๆรอรับพัสดุได้เลยนะครับผมภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมก็ หนึ่งถึงสอง วันทำการของไปรษณีย์นะครับแต่ถ้าหากอยู่ห่างไกลจากนั้นนะครับก็จะภายใน สองถึงสาม วันทำการนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ หกแล้วนะครับผมในรายการที่หกก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมมีคราบขี้เบ้าเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผม พี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม หากสนใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับผมทุกรายการนะผมจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านที่ถูกใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนาะ อันนี้เป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมสวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับพี่ๆในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนนะครับผมพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคานี้เลยนะครับเนาะห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้นะครับผมพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหากสนใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ สภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระบ้านนี้ก็เก็บไว้อย่างดีเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมในรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับเนาะ ในรายการที่แปดนี่ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวานนะครับผมมวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เนื้อจะเป็นองค์ลงรักแบบนี้นะครับพี่ๆลองดูลองชมให้ชอบใจได้เลยนะครับผมในรายการที่แปดนี้นะครับ ถูกใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผม มวลสารเดิมชัดเจนเลยนะครับพี่ๆสวยมากเลยนะครับเนาะ ในรายการที่แปดนี้นะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวานนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ในวิดีโอนี้ก็จะชัดที่สุดแล้วนะครับผมแต่ก็มีภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับผม พี่ๆลองทักมาคุยลองมาสอบถามกันดูได้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมในรายการที่เก้านี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะผมท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ท้าวเวสสุวรรณในรายการที่เก้านี่ผมขอแบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะแบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผม สำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นี่นะครับผม พี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ สวยเดิมทุกรายการเลยนะครับพี่ๆจะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม ในรายการถัดมานะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผม ในรายการที่สิบนี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผม สวยเดิมคมชัดนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ มวลสารดั้งเดิมนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆไม่ผ่านการล้างอย่างใดมาเลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกแจ้งไว้ว่าผิวเดิมเลยนะครับผมองค์นี้สวยมากนะครับ หากชมแล้วชอบใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเอ็ดนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นคนละพิมพ์กันนะครับผม ออกกันคนละปีนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันชัดๆเลยนะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมในรายการที่ผมขอแบ่งปันในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมถูกใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมในรายการที่สิบสองนั่นก็จะเป็น พระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับผมพระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับพระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมจะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนที่จะแจ้งว่าปิดนะครับผมหากแจ้งว่าปิดแล้วผมก็จะขอทราบที่อยู่พี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับเนาะ วิดีโอผมจะลงทุกๆหกโมงเช้าของทุกวันนะครับผมฝากพี่ๆกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับเนาะในรายการที่สิบสามนี่ก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีเลยครับเนาะ เหรียญหลวงหลวงปู่ทิมนะครับผม ปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเจริญพรล่างนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะพี่ๆลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมหากชอบใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนี้สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเนาะพี่ๆไม่ต้องกังวลนะผมว่าจะรบกวนหรือว่าอย่างไรนะครับผมสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นี้ก็สามารถทักมากันได้นะครับผมผมก็จะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมใน ไลน์ แอดนั้นนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ สิบสี่ แล้วนะครับเนาะ ในรายการที่ สิบสี่ นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอยู่ในกรอบพลาสติกเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมในรายการที่ผมขอแบ่งปันในราคา ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคา ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม หากถูกใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพี่ๆ อันนี้จะเป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเปิดผิวไว้นะครับ มวลสารเดิมๆชัดเจนเลยนะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ สิบห้า แล้วนะครับผมในรายการที่ สิบห้า นี้ก็จะเป็นพระกริ่งนะครับผมพระกริ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเงินลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ พร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ พระกิ่งปวเรศนะครับผม พี่ๆลองดูลองชมกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมหากถูกใจอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับพระกิ่งในรายการที่ สิบห้า นี้นะครับผมผมขอแบ่งปันในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะแบ่งปันในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม นี่นะด้านหลังจะเป็นรอห้านะครับผม สภาพสวยมากนะครับผม องค์นี้เจ้าของแกเก็บรักษาไว้ดีมากนะครับเนาะ นี่นะผมในรายการที่ สิบห้า นะครับผมพระกิ่งนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ สิบหก แล้วนะครับผมในรายการที่ สิบหก ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับเนาะ พระสมเด็จมวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยครับเนาะเลี่ยมสวยๆพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ สำหรับรายการที่ สิบหก นี้นะผมพระสมเด็จนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมขอแบ่งปันในราคา เก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคา เก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ สนใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมหากพี่ๆท่านได้สนใจเช่าบูชาสองรายการนะครับผมขึ้นไปนะครับผมก็จะมีราคาพิเศษให้นะครับหรือพี่ๆท่านได้สะดวกโอนก็จะมีราคาพิเศษให้นะครับเนาะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับพี่ๆรับประกันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมจะรับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับ สวยเดิมตรงตามคลิปแน่นอนครับผมองค์จริงอาจจะสวยกว่าในคลิปก็ได้นะครับผม นี่นะครับผมผมก็จะพยายามลงกล้องให้พี่ๆดูทุกมุมนะครับเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณาลองดูลองชมกันได้นะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับผมรายละเอียดนะครับ ช่องผมซื้อตรงแน่นอนครับผมไม่มีผิดเพี้ยนนะครับผมได้รับพระอย่างไรก็ จะได้รับพระตรงตามในคลิปแน่นอนนะครับผม ในรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับผม ในรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสีนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ในกล่องเอ่อในกรอบอาจจะมัวหน่อยนะครับผมเพราะว่าเอ่ออันนี้แกเลี่ยมเก็บไว้นานแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลังยันสีนะครับ ด้านในก็อาจจะส่องไม่ค่อยชัดนะครับผมพอดีผมได้มาแบบนี้เลยผมก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ หากมีเสียงรบกวนอย่างไรผมขออภัยพี่ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลังยันสี่เลี่ยมเงินลงยาแบบนี้นะครับผมผมขอแบ่งปันในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ นี่นะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆ ท่านใดชอบท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ไลน์แอดกับเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งวิดีโอเลยนะครับเนาะอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็น อี พี นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบแปดเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับอยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ นี่นะครับผม เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะผิวเดิมเลยนะครับพี่ๆปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ พี่ๆท่านใดได้ไปแล้วสามารถนำไปเก็บหรือว่านำไปใช้ขึ้นคอห้อยบูชาก็ได้นะครับผม สวยมากนะครับเนาะในรายการนี้นะครับผม ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผมก่อนที่จะแจ้งว่าปิดนะครับผมหากพี่ๆแจ้งว่าปิดแล้วผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆพระแต่ละรายการที่ผมคัดมาแล้วอย่างดีเลยนะครับผม ผมไปเช่าตามบ้านผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับผมแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube นี้นะครับเนาะ พระก็จะมีสภาพความเก่าเดิมนะผมบางองค์ก็ท่านใดเก็บรักษาดีหน่อยก็จะสวยเดิมคมชัดเลยนะครับผมรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับนี่จะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผม ในรายการที่สิบเก้านี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยภาษาธิโกนะครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยภาษาธิโกนะครับเนาะอันนี้จะเป็นรุ่นชนะจนนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับผมเลขต่อโค้ดเป็นหกสองสามนะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม ผมจะค่อยค่อยๆลงรายละเอียดอย่างช้าๆให้พี่ๆดูนะครับหากพี่ๆท่านใดดูไม่ทันหรือว่าอย่างไรนะสามารถย้อนกลับไปแล้วก็กดดูใหม่ได้นะครับผม วิดีโอนี้ชัดเจนแน่นอนครับผม มีความชัดให้ปรับสูงเลยนะครับถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะผมสามารถเลือกปรับกันได้นะครับในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับ ในรายการที่ยี่สิบนี้ก็จะเป็นเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยปสาธิโกนะครับผมไตรมาสห้าเก้านะครับ เนื้อทองแดงรมดำสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหากมีเสียงรบกวนอย่างไรผมขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในรายการนี้ผมก็ขอแบ่งปันในราคาเท่ากันนะครับเนาะสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับพี่ๆ พี่ๆเช่าบูชาองค์ไหนไปนะผมก็จะได้รับพระองค์นั้นแน่นอนนะผมตรงตามคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผม นี่นะผมอันนี้จะเป็นต่อโค้ดสามหกสามนะครับผมเลขสวยเลขดีเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมขออนุญาตเช็ดกรอบสักครู่นะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านจะอยู่ในกรอบแบบนี้เลยครับเนาะ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคานี้เลยนะครับเนาะหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมจะส่งฟรีทุกรายการนะครับพี่ๆมวลสารดั้งเดิมนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผมก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับผมหากพี่ๆท่านใดสนใจสั่งเช่าบูชาไปแล้วนะครับผมกรุณารับสายของทางไปรษณีย์ด้วยนะครับเนาะถ้าหากเลือกเป็นเช่าแบบเก็บเงินปลายทางนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับผมสวยเดิมคมชัดนะครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ ในรายการที่ยี่สิบสองนี่ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จเกศชโยนะครับผมพิมพ์หกชั้นนะครับผมนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับเนาะอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับพระสมเด็จเกศชโยนะครับ พิมพ์หกชั้นนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะ เป็นเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอให้บูชาได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์อกตลอดนะครับผม นี่นะครับผม มวลสารชัดเจนนะครับผมดังเดิมเลยนะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับเนาะ ในรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผม สวยมากนะครับเนาะพระสมเด็จที่บ้านนี้เก็บไว้นะครับผมก็ได้แบ่งมาด้วยนะผมก็นำมาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสามนี่ก็จะเป็นเหรียญนาคปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมเหรียญนาคปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมพระสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับผมพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ นี่นะครับผม ผมจะค่อยๆลงรายละเอียดให้พี่ๆดูอย่างช้าๆนะครับ สวยมากนะครับผมแต่ละรายการที่ผมคัดมาให้พี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมใน อี พี ที่ แปดสิบสาม นี้นะครับในรายการนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะ พี่ๆท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับผมที่กรุณาให้ข้อมูลกับผมคนนี้นะครับ ในรายการสุดท้ายของใน อี พี ที่ แปดสิบสาม นี้นะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมขอแบ่งปันในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆอย่าลืมกติกานะผมสามารถแจ้งเป็นหมายเลขแต่ละรายการนะผมแล้วก็แจ้งเป็นใน อี พี ที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบสาม นะครับพี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมโดยช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้นะครับผม หากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมชื่อจะเป็นชื่อช่องวัตถุมงคลสี่ทิศเลยนะครับหรือว่าจะเป็นโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้ อี พี หน้าฝากพี่ๆกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ